ครับวันนี้เราจะมา unbox คัน stream นะครับของจีนนะครับที่เป็นคันไฟเบอร์กลาสนะครับเป็นเอ่อ คัน bait casting นะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะมีความสมบูรณ์หรือว่ามีอะไรแตกหักหรือเปล่านะฮะ ก็การแพ็คของมาก็เนี่ยเป็นซอง ใน bubble ด้วยนะฮะเป็นซองห่อมานะฮะ มีชำรุดนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราลองดูข้างในกันว่า จะเป็นยังไงนะครับ เป็นซอง ลักษณะซองสีดำนะครับ เอ่อเป็นซอง พลาสติก สีดำ ลองดูกันนะครับว่าข้างในจะสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ เป็นคันราคาถูกนะครับเดี๋ยวลองดูคุณภาพนะครับว่า ใช้ได้ไหมฮะมันเป็น คัน พกพาง่ายนะฮะคันน้อยๆ สั้นๆครับ เอาเลยฮะ ออกมาแล้วครับอ๋อมีซองข้างในเป็นซองใสนะครับนี่ bubble ไม่มี bubble ไม่มี อ่านะครับก็เป็น คันขนาด เมตรสี่สิบนะ น่าจะใช่นะขนาดเมตรสี่สิบ เดี๋ยวเราลอง แกะดูข้างในนะครับว่าจะมีความ มีอะไรบุบสลายหรือเปล่านะฮะ นี่ครับก็มีซองใส่มาปกตินะฮะ แกะดูข้างในเลยนะว่า ข้างในจะ ใช้ได้ไหมสวยไหม ท่อนแรกมาเลยครับ นี่นะเป็น วัสดุไฟเบอร์กลาสนะครับแล้วก็ ขึ้นไกด์มาก็ ผ้าพัน ไกด์ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ด้วยราคาที่ย่อมเยานะฮะ ท่อนที่หนึ่งนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น ด้ามจับนะครับ bait casting นะฮะ ตัวนี้เป็นสามท่อนนะครับ ดูเนี่ยไฟเบอร์กลาสการการขึ้นไกด์มาก็โอเคนะ โอเคอยู่นะครับเป็นคันราคาถูก ที่ น่าเล่นอยู่นะสวยดี เดี๋ยวดูท่อนสุดท้ายนะครับไกด์เราจะเช็คไกด์ทุกตัวนะ นี่ ไกด์ตัวสุดท้าย ก็ก็สมราคานะครับทำมาได้ดี ถามว่า ตามราคาไหมก็ก็เกินเกินเกินคุ้มอยู่นะ ราคาถูกอยู่ ตรงนี้เราอาจจะต้องเคลือบเพิ่มหรือเปล่า พอเคลือบมาได้ไม่หมดนะตรงนี้ ไกด์สุดท้ายเคลือบมาไม่หมด เป็นคัน stream นะครับเมตรสี่สิบ ที่ ใช้ได้อยู่นะโอเคอยู่ สวยงาม ด้วยราคาย่อมเยานะครับ คัน stream ราคาย่อมเยานะครับเดี๋ยวเราจะมาจับคู่กับ ตัวนี้นะครับคันเอ่อเป็นรอกโบราณนะครับ รอก สมัยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะ แล้วก็ใส่ด้วยสาย เป็นสายตัวตัวนี้นะครับ หนึ่งจุดห้า ศูนย์จุดสอง นะ ขนาด ศูนย์จุดสอง น่าจะตีได้อยู่นะ